ใครที่เคยคิดว่าคุณธรรมเป็นเรื่องตกสมัยไร้ชีวิตชีวา คงต้องเปลี่ยนใจใหม่ ถ้าได้เห็นสีสันจริงๆของงานตลาดนัดคุณธรรม ท่ามกลางเสียงอึกทึกคึกคัก เด็กน้อยจากโรงเรียนบ้านคลองบัว เรียนรู้ความสงบนิ่งด้วยการปักผ้า
ก็ปักผ้าครับ ประมาณนั้นนี่สนุกดีครับ เพราะหนูปักตั้งแต่อนุบาล1แล้วค่ะ
เด็กปักผ้าให้สวย ผ้าปักเด็กให้นิ่ง ฝึกไปทีละเข็ม ฝนไปทีละก้าว
ระวังเข็มที่มือครับ
เคยโดนที่มือไหม
ไม่เคยครับ
แล้วไม่ไปวิ่งเล่นที่อื่นเราวิ่งเล่นก็สนุกนะ
ไม่เล่นแป๊บเดียวก็มาทำงานต่อ
เพราะลงมือทำจึงรู้ว่าทำได้ ทำได้ก็ย่อมอยากทำอีก ทำสิ่งดีให้ดียิ่งขึ้นไป เหมือนกลุ่มนี้เป็นขบวนรถขยะจากโรงเรียนทอสี ออกรวบรวมของเสียแลกกับความรู้ดีๆ ซึ่งในที่นี้คือบทเรียนการเปลี่ยนของเสียให้เป็นของดี
อย่างเช่นขวดน้ำพลาสติก เราก็จะ จับแยกค่ะ กระดาษก็แยก แยกเพื่อเอาบางส่วนเก็บไว้ไปรีไซเคิลได้ค่ะ
เยอะครับเนี่ย ตอนนี้กำลังแยกกันอยู่เนี่ยได้ผักขยะเต็มเลยครับ
คือวัตถุดิบชั้นดีของการผลิตน้ำจุลินทรีย์ EM
เศษพืชซากสัตว์มาผสมหมักกับกากส้มกากน้ำตาล แล้วก็หัวเชื้อ EM เนี่ยผสมเข้าด้วยกันนะครับหมักไว้เป็นเวลาอาทิตย์หนึ่งนะครับ พอหมักเป็นอาทิตย์หนึ่งปุ๊บเนี่ยเปิดมาก็จะเป็น EM
แล้วก็นำมาปั้นขึ้นรูปเป็นก้อนกลมด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งนั้น เหมือนจิตงามที่อยู่ในใจเด็กใสๆกอบกุมขึ้นเป็นก้อนอุ่น อิ่มอกอิ่มใจ ส่วนกลุ่มเด็กจากสัมมาสิกขาโน้มใจเข้าศึกษาภูมิปัญญาของผู้ใหญ่ เรียนรู้จากพิธีบายสีสู่ขวัญ
อวยพรให้คนเราพบแต่สิ่งดีๆมีกำลังใจต่อสู้ชีวิตต่อไปอะค่ะ ทำบายศรีสู่ขวัญก็อวยพรให้ทำแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วพอเรามีกำลังใจทำดีแล้วจะรุ่งเรืองเจริญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถไปทำความดีในสังคมได้ อย่างน้อยมันก็จะเป็น กำลังใจให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ
คือรอยยิ้มและแววตาสดใสที่เตือนให้เราระลึกถึงความจริงที่ว่า ธรรมชาติฝากฝังความดีงามไว้ในตัวเราทุกคน เพียงถนอมไว้ด้วยรัก ร่วมกันโอบอุ้มสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อ พรุ่งนี้ดอกไม้หลายสีหลากพันจะเบ่งบานออกมาพร้อมๆกัน ที่บ้านของเรา